ท่านผู้ฟังที่เคารพโบราณเพิ่นว่าข้าวเหนียวปั้นนี่สั่งมาเหนียวแท้น้อหมูบัดหาข้าวเหนียวถึกน้ำสมามังแต่กระจายเพิ่นว่าโฮมกันไว้สามัคคีพร้อมพำเด้ออย่าให้เพแตกม้างคือน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย สุขีมันเสมอมันเครือเก่าเนาะผู้สาวผู้เฒ่าแม่ฮ้างน้อยก็พำกันมาอีกแล้วหนึ่งตัวแม่ใหญ่ <laughs> หากฟุดไม่ตีไว้ก็บ่ฟังลูกไส้หลามุ่นขวานกระผมนายศรีน้ำจันเพนครับมาพอกับพี่กับน้องครับคลิปในตอนต่อไป นะครับแต่ละตอนแต่ละตอนแต่ละช่วงแต่ละช่วง ในช่วงระยะนี้ แนวพี่น้องอยากให้ผมเบาหลายที่สุดก็คือเว้าเรื่องครับมูลมั่งดังเดิมนี่ละแต่ว่าเอาเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็เบิ่งแล้ว ท่านสนใจเรื่องเคราะห์ เรื่องเข็นเรื่องเว้นเรื่องไพ่เรื่องอุบาทเรื่องจังไรทั้งหลายนี่ล่ะ ว่ามันที่ไปที่มาเป็นไดแก้ไขจังไดก่อนที่เป็นมานี่มันเป็นจังไดคือได้ยินแต่ว่าเพิงเขาเฮือน งูเข้าบ้านแห้งจับหลังคา ความจริงแล้วเรื่องก่อนมันจะมาเป็นเคราะห์นี่นะมันจะมี ลางมาบอกเหตุซะก่อน แต่ว่าคนบ่ใครสังเกต แต่ถ้าเป็นกับครอบครัวใดเฮือนใดนะครับผู้ใดแล้วยิ่งไส้กระซางกระเทยก็ตามเด้อผมจะบอกมองก็ดี ครอบครัวนั่นคนนั่นเดือดร้อนนะครับ นะ เสียเงินเสียทองเดือดตกอย่างออก บางคนเนี่ยถึงชีวิตไปก็ลดความตายทั้งผัวทั้งเมีย มีแนวหมู่นี้ก็ได้ ถ้าพอเราว่าระวังนี่ล่ะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เราว่าจะหัวขวน ผมก็เฉยๆแต่เกียบ่ได้เรียนไว้ ยามเพิ่นสวดเพิ่นจำได้เด้อ ยามเพิ่นสวดไอ้คน อันว่า แต่งแก่กูแก่กูสาจังซี่นะครับเพิ่นว่าหยังแน่ จำได้เบิดนั่นล่ะแต่กี้ก็ได้บ่ใส่ใจ จนมาเขียนตำรับตำราเนี่ยมาค้นใหม่นี่แหละครับผมมาค้นขึ้นมาบาง20ปีบาง10กว่าปีขึ้นหลังเนี่ย หนักๆเขานี่แหละครับยังรู้จักคักแท้เรื่องเคราะห์เรื่องเข็ญเรื่องเวรเรื่องภัย ก่อนมันจะเกิดมาอีพอเราว่ามันสิเป็นให้ว่าลางมาบอกเหตุซะก่อนมันมีสิมีลางมาซะก่อน ลางแบบใดพ่อใหญ่ ลางมันอาจจะฝันก็ได้หรือว่าสัตว์เข้าบ้านเข้าเฮือนลางเทื่อสัตว์อยู่ใกล้ตัวเช่นหนูมันฮ้องกิ๊ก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 จังซี่นะครับบางเทื่อก็ตาสะเม็นนี่ลางแท้ละครับ ตาสะเม็น หรือว่าลางเทื่อนะครับ ฝันว่าแขวออกฝันว่าเครื่องบินตกใส่บ้านบ่บั้งไฟตกใส่เฮือนบ่ ฝันเห็นคนตายที่ไปแล้วหลายๆปีแล้วไปนั่งกินข้าวไปนั่งคุยกับเพิ่นบ่ฝันเห็นผู้เฒ่าบ่ฝันเห็นคนหามผีบ่ฝันว่าเจ้าของตายบ่จังซี่นะครับเนี่ยมันสิมาบอกนะครับทั้งความฝัน มันเป็นลางมาบอกก่อน มันจังสิ บาดใดก็พ่อล่างมาแล้วปั๊บบัดที่นี่ปั๊บลางคนก็สัตว์อยู่ในบ้านน่ะหนูกับแก้มันฮ้องลางเทื่อฮ้อง อับแอเทื่อเดียวไปเลยโอ้อันนี้ร้ายกาจ ถ้าอับแก่สองเทื่อเนี่ยอยู่ไสก็นำหาจับให้เห็นเด้อ แล้วก็ถ้าเฮือนใดนี่นะครับสมมุติว่ามันมีกับแก่อยู่ก็ดีใจเด้บ่แม่นเสียใจ ดีใจโลดเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นตายไปแล้วอีกภาคนึง จิตเพิ่นวิญญาณเพิ่นนี่นะครับจิตพูดนี่มันจะมารักษาลูกหลานมาดูแลนะครับปกป้องซอยบอกเหตุร้ายเหตุดี กับแก่สำคัญ ขันเฮือนใดกับแก่ห้องเก้าเทื่อนะโอ้สบายตั้งแต่12เทื่อ นะครับ12เทื่อขึ้นไปแห้งดีครับแต่อย่าให้หนึ่ง อย่าให้สอง มันบ่ค่อยดี1 2 3 4ก็พอบรรเทา5 6 7ไปเนี่ยใส่ได้นะครับกับแก่อยู่เฮือนบอกเหตุร้ายเหตุดีแต่ที่นี่มันห้องเทื่อนั่นเทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อมันเป็นจังไดเดี๋ยวผมที่คอยบรรยายไปอีกแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อเด้อ แฟนๆในรายการก็ดี แต่อีกอย่างหนึ่งครับมันก็มีเรื่องของ หนูหลังเทื่อนี่ครับบ่เฉพาะห้องเด้ หนูนี่ไปกัดเสื้อกัดผ้ากัดแขนกัดขากัดมือกัดตีนลางเทื่อกัดนิ้วมือเฮานอนหลับลางเทื่อกัดใบหูจังซี่ ซึ่งธรรมดามันบ่แม่นแนวเด้ อันนี้มันเป็นแนวเป็นลางมาบอกเหตุเฮาว่ามันสิเกิดเหตุกับเพื่อนเฮานี่ล่ะแต่มันก็มีสองทางนี่บ่ใช่ว่ามาเนี่ยมันจะร้ายเสมอไปเด้มารวยก็มีเด้อครับผม เห็นบ่สมัยสมรักคำสิงห์สิไปชกมวยชิงเหรียญทองอีหยังนั่น เผิงมาจับเพื่อนเราแล้วก่อนเราสิไป เราประสบผลสำเร็จมาจังซั่นล่ะครับมาดีก็มี เฮาสิจังใดจังสิจักว่ามันมาดีมาหลายนะลางก็ได้จังงูเข้าบ้าน เผิงเข้าไปในเฮือน ฝันบ่ดี สมัยก่อนมันก็มีแห้งคาบเอาศพมาตกลงหลังคาจังซี่ หมาอยู่ใต้ตารางนะครับแล่นขึ้นมาหลังคาเฮือน หรือว่าไงครับ หมาตัวเมียขึ้นไปซึ่งภาษาบ้านเอิ้น ตัวผู้จังซี่มันเป็นอาเพศเด้น่ะ ถ้าลักษณะนี้เฮือนใดมีแบบนั้นแหละครับระวัง ความชิบหายตามมาสามโรงนี่บ่โรงไหนก็โรงหนึ่งครับได้ไปแท้ๆโรงพักโรงศาล โรงบาลนะได้ไปแท้ๆเลยล่ะครับเสียเงินเสียทองเลยครับ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งผู้เฒ่าผู้โถอีพ่ออีแม่เฮา ปู่ย่าตายายเพิ่นก็มีวิธีแก้ วิธีนะครับเรียกว่าปลด แต่ว่ามันต้องอาศัยบ่แม่นไปอาศัยโรงพยาบาลอาศัยคุณหมอตามคลินิกเด้อันนี้ ต้องอาศัยเกี่ยวแก่กับพิธีกรรม เน้นหนักไปทั้งเรื่องเวทมนต์คาถาอาคม เวทมนต์ไสยศาสตร์ หมู่นี้แหละครับ มายาศาสตร์นะครับก็มีส่วน มายาก็ได้ อีพอแล้วก็บอกไว้ชัดเจน หลังจากที่ผมค้นคว้ามาตำรับตำราเก่าๆมาเขียนหนังสือนี่แหละเห็นมาเห็นหนังสือมูลมังดังเดิมนี่แหละ เล่มใหม่เนี่ยเล่มใหญ่เนี่ย เห็นฮู้จักว่าโอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี่ครับ แต่ว่าเวลามันเข้ามาเฮาสิรู้จักว่ามันดีมันชั่วจังไดอะครับเบิ่งยาม มันมายามเช้า มาครับยามบ่าย หรือว่ามายามค่ำสิมายามดึกจังซี่ สมมุติว่าเนี่ยครับ กับแก่มันฮ้องยามเช้ายามค่ำยามดึกเพิ่นสังเกต นอกจากฮ้องเท่านั้นเทื่อเท่านั้นเทื่อแล้วครับก็ต้องสังเกตนำหนูคือกัน มันกัดเสื้อผ้าไปบางเทื่อก็กัดเป็นรูปวงกลมกัดเป็นรูปกระต่ายกัดเป็นรูปรถยนต์จังซี่ก็มีรูปเกียนจังซี่เฮาเบิ่งคล้ายๆกับมันกัดเป็นรูปเกียนรูปหยังจังซี่ นะมันก็สิมีวิธีเพิ่นบอกเพิ่นสังเกตไว้นะครับละเอียดอีหลีเด้ครับผมแต่ว่าก็สำหรับผู้ที่สนใจว่า ผมเว้าให้ท่านฟังนี่ คือบ่ได้เว้าให้เชื่อมันต่อไปเว้าให้ฟังเพราะว่าของเรานี่ผมเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาเดี๋ยวนี้มันหายไปเบิดแล้ว คนที่สืบไว้เรียนไว้ศึกษาไว้อีหลีน่ะ มันบ่ใครมีนะครับมีแต่สาบสวย สาบสวยบางเทื่อก็เฮ็ดเอามาเพื่อผลประโยชน์เฮ็ดเอามาเพื่อที่จะนะครับได้ ค่ายได้รางวัล นี่ไปรางวัลก็ค่ายก็ใส่ตั้งหลายๆเกินพ่อเกินแม่พามาแต่กี้ก็สลึงหนึ่ง50เท่านั้นล่ะ รางหลายก็108 บาท แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นจังซั่นนี่ก็บัก 1,000 2,000 3,000 ก็มี อันนี้ก็ คันเฮาเว้าซั่นอีหลีอีหลอนะครับคำสวดอ้อนวอนคำขอนี่ส่วนมากก็ต้องพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งนั้นแหละครับ พุทโธมินาโถธัมโมมินาโขสังโฆมินาโถ พุทธเพิกโมพวกพุทธถอยโมถอยแม่นบ่ล่ะก็จังซั่นแหละครับต้องอาศัยพุทโธธัมโมสังโฆทั้งนั้นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นบาดนี้เพิ่นสอนอีหยังเพิ่นบ่มีครูบ่มีค่ายเด้บาดนี้ เห็นบ่เพิ่นสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็บ่เห็นได้ใส่ครับ คู่ค่ายนี่มีแต่มือ ดอกไม้ธูปเทียนเท่านั้นเด้แหละครับ อันนี้ก็อีพอเราก็ยึดอันนั้นล่ะส่วนใหญ่แหละส่วนขาวดำขาวแดงขาวเหลืองขาวขาวตั้งแต่เฮ็ดมาเพิ่นก็บ่ถิ่ม แต่ว่าน้อยนักน้อยหนาจังสิใส่ลงมาอีพอเราว่าโอ้ยขาวดำๆผู้ใดสิมากินผีทั้งใดสิมากินขาวดำมากินขาวแดงแล้วว่าไม่กินขาวขาวเบิดแล้วล่ะเราว่าอีพอผมเป็นคนนั้นเด้แต่ก็แม่นความเล่าได้แหละครับผม ก็พยายามสังเกตมาจะว่าผมเฮ็ดอยู่นี่ตั้งคู่ใหญ่เทื่อเดียวเลยค่ายใหญ่เทื่อเดียวเจ้าของตั้งเอง สำหรับผู้ที่ฟังอยู่หลังเทื่อนี่ครับเกิดมันมีคอยเขียนเว้นไพ่เข้ามา ก็เปิดนี่โทรศัพท์เสียงพญาสีน้ำนี่แหละก็ขันดอกไม้ขันหาธูปเทียนมาว่างต่อทั้งหน้าซะละ เห็นสิ่งมันแปลกๆมันเป็นตาเรียกว่าอะไรครับบ่สบายใจ เห็นงูเข้าบ้านเห็นผึ้งเข้าเฮือนมาก็เปิดเสียงผมนี่ก็ได้เดี๋ยวผมสิว่าให้เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ แล้วส่วนนี้ส่วนมันเกิดขึ้นมาแล้ววิธีแก้ว่านี่ครับจะแก้แบบใดเฮ็ดอย่างไหน เอาไว้ตอนต่อไปนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ เบิ่งแล้วเวลามันเบิดแล้วครับผมเอาหลายก็บ่ได้เด้อันนี้ก็ได้ มันจะเป็นจังไดมันบ่อยากออกนะ เอาได้เทื่อละ20กว่านาที30นาทีเนี่ยนะ เอาต่อไปตอนต่อไปผมจะบอกวิธีแก้ให้ว่าแก้แบบใดแก้เจ้าของแก้คนอื่นแล้วสังเกตแบบใดก็คือผมเว้ามานั่นแหละครับผม สิสังเกตจังไดแน่ จำไว้ว่า เขียนลางนะครับล่างเขียนเคาะนี่นะครับ เรียกว่าเคาะเขียนล่าง นำทางเหตุ จำไว้ ส่วนอาเพศโบราณว่าผ้าชิบหาย อุบาทนำมาผ้าความตาย ลงความหมายก็คือเคาะจำเพาะความนี่แหละจำไว้มื้อนี้ลากัน พ้อกันตอนต่อไปเนาะ สำบายดีครับ